อยู่ เมืองร้อนวิสัย มีมเหสีเคียงไกล สุขพระทัยหนักหนา เรามีธิดา ไม่เป็นห่วง ทั้งฝ่ายหลวงฝ่ายน้อย ดูต่างรักกัน เรียบร้อย ดูไม่ค่อย มีปัญหา ผ่านไป หลายเดือนหลายปี เฝ้ารักแต่สี วิกา
ไม่เห็น ฝ่ายซ้าย เราสมพระทัย องค์ภูมิ อารีรัก ให้สมเป็นอัคชายา ขวัญชนกกนกวัน เราเกิดกัน ต่างแม่ แต่เรารักกัน แน่วแน่ เรารักกันแท้ หนักหนา ถึงเป็นลูกร่วมพ่อ แต่เรา กอดคอ รักกัน ยังสดชื่นทุกคืนวัน ไม่เคยจะหวั่น ภาวะ พี่ขวัญชนกน้องกนกวัน เรารักกันแน่นอน ไม่เคยอิจฉา ตาร้อน ใจร่วมอุทธร มารดา กนกวัน พระธิดา ไม่สร้างปัญหาเสียหาย ถึงจะเป็นลูกเมียซ้าย ไม่เคยมีใจ อิจฉา ขวัญชนกกนกวัน เรารักกัน
Love
เรื่อยมา
เจ้าฟ้า พจนเป็นทายาท อยู่ในราชนิกูลเป็น เผ่าพงวงพยูงไม่เคยสิ้นสูญหันษา
ส่วนตัวเรา ฟ้ากระจรแอบรักแม่หล่อนกระหนกวัน แล้วได้ แต่มองไม้มัน หัวใจระวัน ภาวะ ความรักของเรา ที่เฝ้า สลักถึงเธอไม่รักก็รอ ไม่น่า หลงไหลเพราะไม่ค่อยรอถึงเธอไม่รอดื้อรั้น
เพราะความรัก ปักอกรักขวัญชนกนวลน้อง พี่ได้ แต่มองอยากจะกอดน้องหนักหนา เมื่อไร พี่จะได้ร่วมหอ
อย่างนั้นต้องรอ เวลา
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เจริญสุขเถอะลูก
ขอบคุณนะครับมอบรางวัลให้กับน้องน้ำเพชรนะครับ พร้อมด้วยน้องดิวนะครับขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ
ขวัญชนกและกนกวัน บัดนี้ลูกพ่อทั้งสองคน ได้เติบโตเป็นสาวเต็มตัว โดยเฉพาะขวัญชนก
เพคะเสด็จพ่อ
พ่อมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากให้เจ้ารับรู้เอาไว้ ตั้งแต่เจ้ายังชายภาษา พ่อ กับพ่อเทพทาน ได้มั่นหมายระหว่างเจ้ากับเทพทานเอาไว้ และมีธรรมรงค์วงมั่นวงนี้ เป็นแหวนแทนใจ ในเวลานี้พ่อเห็นสมควรแล้วลูกที่เจ้า จะต้องเก็บธรรมรงค์วงมั่นวงนี้เป็นอย่างดีถ้าอย่างไร รับมันไว้นะลูกนะ
ขอพระทัยเพคะเสด็จพ่อ
ว่าแต่ว่า สีหน้าของเจ้า เหมือนมีเรื่องอะไรอยากจะบอกพ่อหรือเปล่าลูกฮะ
เสด็จพ่อเพคะ เสด็จพ่อทรงลืมไปหรือเปล่าว่าวันนี้เป็นวันอะไรนะเพคะเสด็จพ่อ
วันนี้วันอะไร เอ๊ะแม่มึง
เพคะ
วันนี้วันอะไรเหรอ
ไม่รู้สิเพคะวันอาทิตย์มั้ง
โอ้แม่คุณพูดเข้าแต่จะร้อน
โอ้โหเสด็จแม่เสด็จพ่อเพคะ
ว่าไงลูก
ไม่ได้หมายความว่าวันแบบนั้นแต่ว่าวันนี้น่ะเป็นวันเกิดของพี่นางขวัญชนกไงนะเพคะ
วันเกิดขวัญชนก
ใช่เพคะเสด็จพ่อ
โอ้โห
ใช่เพคะ
ขวัญชนกลูกพ่อ
วันเกิดของชนก
พ่อขอโทษนะลูกนะพ่อนี่มันแย่จริงๆเลยที่จำวันเกิดลูกสาวตัวเองไม่ได้ ว่ายังไงลูกฮะ
เสด็จพ่อเพคะทุกๆปีที่เป็นวันเกิดของหม่อมฉันเสด็จพ่อก็จะออกไปแจกเชียทานกับหม่อมฉัน
ถูกต้องเลย
วันนี้ก็จะเป็นเหมือนทุกๆปีใช่ไหมเพคะ
สงสัยจะไปไม่ได้ซะแล้ว ถ้าอย่างนั้นลูกนะอยากได้ทรัพย์สินเงินทองสักเท่าไหร่ไปเบิกในท้องพระคลังหลวงนะลูกนะ
เสด็จพ่อ
ขอพระทัยเพคะ
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันกนกวันน่ะขอไปกับพระพี่นางขวัญชนกนะเพคะ
หยุดเลยกนกวัน
เก้าหม่อม
ไม่เคยบอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว ว่าเราเนี่ยเป็นลูกเมียซ้าย ไม่ได้มีตำแหน่งเป็นลูกหลวงเหมือนคนอื่นเขาจะไปข้างนอกทันทีอ่ะต้องปรึกษาแม่ก่อนแม่ไม่ให้ไป
แต่หม่อมฉันอยากไปเป็นเพื่อนพี่
บอกไม่ให้ไปก็คือไม่ให้ไป
ขอเดชะพระยาพระองค์ท่าน ถ้าหากพระเจ้าอาไม่ไป ให้เก้าหมู่ชั้นฟ้ากระจนและฟ้ากระจรติดตามน้องหญิงไปด้วยเถิดพะยะค่ะ
ก็ดีสิลูก ถ้าอย่างไรแล้วให้ฟ้าผจญกับฟ้ากระจรติดตามไปด้วยเพื่อเกิดอันตรายจะเกิดขึ้นพี่เขาจะได้ช่วยเราทันตามนี้นะลูกนะ
ก็ได้เพคะเสด็จพ่อเชิญเสด็จเพคะ
โชคดีลูก
เชิญเสด็จพระยาค่ะพระเจ้าอา
พี่นาง
ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ระวังตัวนะเพคะระวังตัวด้วยนะ
ฉันจะรีบกลับมานะ
ดูแลเสด็จพี่หญิงให้ดีด้วย
ชมการแสดงกันต่อไปครับคุณผู้ชมที่เคารพ
ฟ้าจอน้องพี่ เป็นโอกาสดีนะ วันนี้พี่จะตามขวัญชนกเพื่อไปบอกรักกับขวัญชนก
ไปเลยพี่ซื้อแหวนไปด้วยนะพี่
พี่จะแวะไปซื้อแหวนเพชร
จะพาท่านผู้ชม